ขอให้บ้านเมืองสงบสุข ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์บรรณัย โอวัฒนาพานิช หรืออาจารย์หมอฟอร์ด ได้เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นมงคลอย่างยิ่ง โดยได้ระบุข้อความไว้ว่า วันนี้วันมหามงคล ผม อาจารย์หมอฟอร์ด ได้นิมนต์พระเดชพระคุณพระมหาเถระ ผู้ทรงคุณที่ผมนับถือท่านมากในเมืองใต้คือ พระมงคลวัชรประโชติ เจ้าคุณเท่าอิน ธรรมโชโต หรือพ่อท่านอิน วัดนิคมเทพา อายุ เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบแปด พรรษา ได้อธิษฐานจิตแผ่เมตตา ณ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร พาหุงมหากา ชนะมาร ยันทุน และแผ่เมตตาให้ผืนแผ่นดินไทย และให้กำลังใจทหาร ขอให้บ้านเมืองสงบสุข ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งนี้ในกระแสความเชื่อความศรัทธา หมอผีสาวรี ได้เปิดถึงพระดีที่มีวัดปฏิบัติน่าเลื่อมใสที่ควรไปกราบสักครั้ง หนึ่งในนั่นคือ พ่อท่านอินแห่งวัดนิคมเทพา
เอ่อวันนี้วันนี้ก็พาหลวงปู่เจ้าคุณเท่าอินวัดนิคมเทพามาเอ่อแผ่เมตตาแล้วก็อธิษฐานจิตที่หลักเมืองให้บ้านเมืองสงบสุขก็ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงปู่เมตตาอวยพร ทหารแล้วก็ประชาชนคนไทยด้วยนะครับ
สัพพะโรคเวนิมุตโตสัพพะสันตาภาวะติโตสัพพะเวรามาเตกันโตเนปโตยาตุวังภาวะ สัพพิติโยวิวัจันตสัพพะโรโคเวนัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายโกภาวะอภิวะอนาทิลิตานิจังวัฏปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
หลวงหลวงปู่อวยพรเป็นภาษาไทยด้วยครับว่าให้ทหารอะไรประชาชนทุกคนอยู่ดีมีสุขอะครับ
สบายกายสบายใจปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเถิดขอให้บ้านเมืองอยู่รอดปลอดภัยไกลจากอันตรายทั้งปวงไปภายนอกไปภายในไปในปัจจุบันและไปในอนาคตไปดินไปน้ำไปลมไปไฟ ขอให้ได้หายสูญ
ครับให้ทุกคนโชคดีนะครับหลวงปู่แล้วก็ปลอดภัยทุกคนนะครับ
โชคดีโชคดีโชคดี